สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูวาดอีกแล้วนะ วันนี้ครูวาดจะมาฝึกกล้ามเนื้อมือมัดเล็ก เป็นการประสานสัมพันธ์ระหว่างสายตากับมือนะคะ และอุปกรณ์ของครูวาด วันนี้ก็มีโถแก้ว เด็กๆ คะ ถ้าที่บ้านของเด็กๆ ไม่มีโถแก้ว เด็กๆ สามารถใช้แก้วน้ำ หรือจาน ชาม หรือกระมังก็ได้นะคะ แล้วอุปกรณ์ของวาดชิ้นที่ 2 ก็คือตะเกียบ ถ้าไม่มีตะเกียบใช่ไหมคะเด็กๆ สามารถใช้หลอดได้นะคะ อุปกรณ์ที่ 3 ก็คือยางรัดของ เด็กๆ เรามาเริ่มฝึกกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรก เด็กๆ ก็เอายางรัดของใส่ไปในน้ำทีละเส้นนะคะ อย่างช้าๆ นี่นะคะ เด็กๆ จ๋า เรายางรัดของใส่ในน้ำแล้วใช่ไหมคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็หยิบตะเกียบขึ้นมา แล้วค่อยๆ ช้อนยางขึ้นมา นับเลขด้วยนะคะเด็กๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เด็กๆ คะ ให้ยากอีกนิดนึงไหม เด็กลองช้อนทีละสองเส้นสิ เด็กๆ จะทำได้ไหม ค่อยๆ นะคะ ครูว่าจะลองช้อนทีละสองเส้น นี่ขึ้นมาสองเส้นแล้ว ยากขึ้นไปอีกนิดนึงนะ เห็นไหมคะ ครูวาดเสร็จแล้ว เด็กๆ เป็นยังไงบ้าง ต่อไปนะคะเด็กๆ เด็กๆ รู้ไหมว่าการช้อนยางจากโถแก้วมาใส่ในจานเนี่ย ฝึกอะไรเรามั่ง ฝึกสมาธิ ฝึกสายตา แล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือเด็กให้แข็งแรง เด็กๆ คะ อย่าลืมอยู่ที่บ้านฝึกด้วยนะคะ แล้วก็ถ่ายรูปอัดคลิปวิดีโอ มาโชว์ครูวาดด้วยนะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ